เออกูทามันลงไปแล้วแล้วเขาก็พูดไปแล้วเอเอแ้วยังไงอ่ะต่อให้หนูจะสารต่อหรือไม่สารต่อมันก็ค่าเท่ากันหรือเปล่าค่าเท่ากันยังงอ่ะถ้าหนูไม่สารต่ออะไรจะเกิดขึ้นก็คือพี่แอนก็คือเอาไปพูดกับทุกคนไปหมดแล้ว ต่อให้หนูจะสารต่อหรือไม่สารต่ออ่ะมันก็ค่าเท่าเดิมไหมเธอมองแค่คนอื่นจะมองเธอ,อยังไงเว้ยสิ่งที่เธอพาดคือ,อสภาพจิตใจของทุกคนที่รู้จักเธอเธออาจจะไม่แคร์ก็ได้นะเว้ย เ็มองแค่คนอื่นเนาะว่าข่าวจะออกไปยังไงแล้วคนที่เขาแม่งแบบไม่ว่าเธอมีเรื่องที่อะไรเขาพร้อมจะกระโจนจะไฟเพื่อเธอให้กําลังใจเธอตลอดอยู่ข้างเธอตลอดแบบอัพเธอตลอดที่ว่าแม่งมีสองทางนะเว้ยเธอ,าเอาาสารต่อแม่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเธอไม่สารต่อแม่งคืออีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เธออาจจะลื คิดไปเธอมองอาจจะมองแค่รอบนอกก็แบบไอ้ทียข่าวแม่งออกไปหมดแล้วคนอื่นแม่งจะรู้สึกยังไงถ้าอย่างนั้นอ่ะเธอก็แค่แค่สิ่งที่แม่งออกจากปากแอนนี่ไว้แต่คนที่แม่งแบบอยู่ข้างเธอแล้วเขาแบบประเมินไว้ว่าเธอจะไม่สารต่อเพราะเธอรู้สึกผิดแล้วเธอจะไม่ทําเรื่องผิดผิดต่อหรือในมุมเธออาจจะไม่ผิดก็ได้เว้ยที่กำลังมองว่าเธอไม่ได้แคร์ส่วนนั้นเลย เธอกลางแคร์คนรอบนอกซึ่งปกติเธอไม่ใช่คนอย่างนี้เธอไม่แคร์คนข้างนอกเธอแคร์าาคนข้างใน